พี่น้องที่เบิ่งครับ สามสี่ดอกครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ สุดยอดเลย อ่างสุดยอดเลยครับ นี่แหละครับ เห็ดต้นน้ำฝนหรือว่าเห็ดเผาครับ จุ่มมันอยู่อยู่ครับ จุดนี้ จุดนี้ก็อยู่ดอกเดียวโดดๆครับอ๋อที่ลาคนนี่ครับนี่ ดอกนี้งามขนาดเลยครับพี่น้อง เสียดายดอก สวัสดีครับ พ่อพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมจอยดันท่องเก็บเห็ดครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะ เมตตาช่องนี้หน่อยและดูเดียวช่องนี้ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่เจ็ดเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ กับพิกัดเก่าแล้วครับพ่อแม่พี่น้องคือป่าโนนทองหมู่สามตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทจังหวัดอุบลราชธานีครับ หมายเลขของเฮาเฮาสิเริ่มจากห้องปูตาครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ รวมกันมาแล้วครับพ่อพี่น้องว่าที่ห้องปูตาสิมีเห็ดหยังเกิดให้เฮาพอได้เก็บในในช่วงภาวะที่เห็ดวายนี่ก็สิมานบ่ครับพ่อพี่น้อง เชิญติดตามรับชมครับ พอแล้วครับสองดอกแรกแหกหมานครับพ่อพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่งครับเอาจุดนี้ก่อนเนาะครับ เสียงรีดดิ้งเรียไรห้อง ดังม้วนม้วนครับพ่อพี่น้อง นี่ก็งามขนาดนี้กันครับ พ่อพี่น้องที่อยากมีความประสงค์อยากเฮ็ดเสือเฮ็ดกะคือคือจอยน้ำทองเฮ็ดให้เบิ่งคลิปที่ผ่านมานะครับ เขาไปเบิ่งเบิ่งเด้อครับ เฮ็ดได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพ่อพี่น้อง ลุ้นต่อครับ เฮ็ดหยังนอครับพ่อพี่น้องดอกงามๆครับ แต่บ่แม่นน่ะบ่น่าสิเฮ็ดสิกินเป็นครับ ตั้งคุรูอยู่ครับตั้งคุรูอยู่ ไว้สิแล้วครับ เฮ็ดพอหนังครับ กับเฮ็ดเสื้อพอดีครับเพราะว่าเฮายังขาด เฮ็ดพอหนังนี่ครับ นี่ดอกง่ายนึงครับพุ่น อยู่ในดินอุดมสมบูรณ์ครับดอกฟานิโปตีนนี่ครับ สุดยอดเลย เอาไปเฮ็ดเสื้อ ปูเค็ดเท่าครับ ดอกนี้ก็สุดยอดเท่าครับ เห็ดพอหนัง พี่น้องที่เบิ่งครับ สามสี่ดอกครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ บ่น่าเชื่อเลย สุดยอดเลยครับ เกิดได้จะได้พวกนี้ สิร้อยเกยลักษณะนี้แหละครับแต่มันสิเกิดห่างครับพ่อพี่น้อง สามสิบพอน้องเทือบุกบ่เห็นเลย เพราะมันจมว่าที่เฮ็ดไหวอยู่ครับ ดอกงามขนาดนี้ครับต้นต้อสิพอสีบ่ครับ พอแล้วครับ สุดยอดเลย อยู่ดอกเดียวโดดๆครับพ่อพี่น้อง ลักษณะของดอกเห็ดงามๆครับก็เสียที่แต่ บ่มีหมูมีผัวบ้านผู้เก็บอรรถครับ จักเป็นจังได ไปต่อครับ ดูครับพี่น้องว่าจะได้ซ้ำใดครับ เมื่อนี้ รู้สึกว่าเห็ดเกิดห่างมาสุดเหลือเกิน เห็ดพอแล้วเขาสิไปห้องก้นหลุมครับบางเทื่ออากาศเสียไปปั่นร่วมกันเบิดทุกอย่างครับ ที่เขาสิเพาะเสือเห็ดนำ น้องสุดยอดเลยครับ นี่แหละครับ เห็ดต้นน้ำฝนหรือว่าเห็ดเผาครับ จุ่มมันอยู่ๆครับ จุดนี้ จุดนี้ก็อยู่ดอกเดียวโดดๆครับเอาที่เริ่มจากดอกนี้ก่อนนะครับ สุดยอดเลยครับ แกงครับแสบขนาดนะครับมุกก็สุดยอดกันไปพัดไปถอดไปย่ำเลยบัดครับเป็นเป็นเห็ดที่สุกเร็วครับเห็ดเผา หรือว่าเห็ดตรงน้ำฝน สุดยอดเลยครับพี่น้อง ผลมันครับปฏิพองสี่บ่ครับ บางท้องถิ่นเขาเกินเห็ดเผาครับ ดอกยังอ่อนดีอยู่ครับ ที่ราคามันครับ ยามเขาเอาไปเห็ด กรอบอาหารห้องสิดอกจังสีครับ หลอกออกจังสีครับ สุดยอดเลยครับสองดอกก็นะครับ จุ่มนี่ สามสี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ดดอกครับ แปด แปดดอกแล้วครับ จะพอยี่สิบบ่ครับ เก้า สิบ สิบดอกแล้วครับพี่น้อง สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปดบ่ถึงครับ พอดีแกงเลยครับเอาไปหมกแล้วครับพี่น้อง หมกใส่ หอมใส่สมดีๆโอ้ยหอมดีขนาดเลยครับ แกงกระแสบเพื่อกันครับ รุ่นต่อครับพี่บอกสีบ่ครับ เสียงรีดริ่งเร่ไรห้อง เสียงนกห้องผสมผสานกัน พร้อมกับแสงแดดรำไรยามมื้อเช้านี่ครับ โดยเฉพาะเสียงรีดริ่งเรไรในห้องก็จังเสียงดนตรีผสมผสานกันนี่ครับ ฟังแล้วก็ ม่วนในหูดีแหละครับ สูดอากาศลึกๆเข้าไปในปอดอากาศบริสุทธิ์ครับ ยังชีวิตเฮานี่สดชื่นแห้งขนาดครับพ่อพี่น้อง รุ่นต่อไปครับว่าเฮาสิมานบ่ครับมื้อนี้ เมื่อวานก็ ตามที่เหลือภารกิจก็ จนค่ำจนมืดครับพ่อพี่น้อง ว่าก็เฮ็ดเสื้อเฮ็ดให้พ่อพี่น้องได้เบิ่ง ถ้ามีความประสงค์อยากเฮ็ดก็ ย้อนเข้าไปเบิ่งคลิป ที่ผ่านมาเด้อครับพ่อพี่น้องได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเฮ็ดแบบคือจ่อย โนนทองบอกได้ครับ แต่ต้นไม้ที่นำเชื้อเฮ็ดอย่างดีที่สุดก็คือต้นยางนาครับ แต่ปกติแล้วที่ตามที่ เก็บเห็ด มากะในโฮมแค้นทองนี่ ก็ยังมีเห็ดเกิดอยู่เด้อครับพ่อพี่น้อง ไม้แค้นทองก็เอา เตรียมมาไว้ หลายเติบอยู่ครับกับ ต้นมะค่าโมงต้นมะค่าโมงก็ บ่มีความมั่นใจปานใดว่ามันสิเกิดได้ส่ำใดครับแต่ว่าก็ คันถ้ามีเสือเห็ดใส่ก็น่าจะเกิดครับ รุ่นต่อไปครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็ย้ายไม้แล้วเนาะครับ มา ลำห้วยคำเต็งครับ เฮาก็ได้เฮ็ดส่ำนี้แหล้วครับอยู่ ห้องปูตาครับ บ้านเฮาก็มาพอแล้วครับพ่อพี่น้องมาพอแล้ว เห็ดแดงกอครับ สุดยอดเลยครับ ออกงามขนาดเลยครับ ดุนต้อมครับว่าสิพออยู่บ่ ถ้าคิดเพิ่งยังครับพ่อพี่น้องสีกลมกลืนกับ ใบไม้แห้งเบิ่ง ปาดตัวครับเห็ดเพิ่งแอครับ หายากเด้อครับพ่อพี่น้องเห็ดเพิ่งแอเพราะสีมันกลมกลืนแห้งครับข้างหน้ามีดอกตูมมันครับ นี่แหละครับ บ่สังเกตดีๆเนี่ยบ่สิบ่เห็นเลยครับ ธรรมดานี่เพิ่นสิออกเป็นก้อนเป็นกลุ่มเลยครับ แต่นี่ออกมองละดอกครับบ่เป็นหยังครับ หาไปเรื่อยๆ เห็ดผึ้งนี่ครับ โอ้ เห็ดผึ้งบานครับ ต่อครับ จุดใดที่เห็ดเคยเกิดแล้วกับ มันบ่เกิดนี่ครับพ่อพี่น้องก็สิมีฮอยหมูป่าเข้ามาจังซี่แหละครับเพราะว่า เงียบครับพ่อพี่น้อง ฮอยป่าสิดุดจังซี่แหละครับ เต็มเลยครับแถวๆนี้ เพราะว่าบ่มีคนเพ่นผ่านมาเพิ่นก็สนุกเพิ่นเลาะหากิน ธรรมชาติครับ เป็นเดินไปเลยครับแถวๆนี้ ที่ละครับ ห้อยเป็นดุด ที่มากินมะกอก็กิน หางใหม่กับโอ้โหใดครับ เลาะมากไกลแล้วครับเพื่อพี่น้อง เห็นแต่ห้อยหมูปลา ใช่ครับพอเฮ็ดเผึ่งค้าคนนะครับนี่เอฟซีเป็น แท็กเขามาเพิ่นเหม็นเขามาเพิ่นว่า เฮ็ดเผึ่งขาขนอยู่ ว่ามันไปอยู่คำเต็นเด้อครับพี่น้องอยู่คำเกี่ยวเพิ่นนะมีแต่ ขาใหญ่ๆเพิ่นเฮ็ดเผึ่งขาขนเพิ่นนะ พอได้ไปเก็บก็จนได้ขานออกมาแล้วเพิ่นนะ อยู่ไสน้อครับคำเกี่ยวนี่ หูจักแต่คำเต็นครับ โอ้ยพี่น้องผู้ใดหูก็ซอยบอกเด้อครับ ว่าคำเกี่ยวอยู่หม่องใดครับอยากอยากไปเก็บหน้าครับ สิได้ข้านอีหลีบัว ไปต่อครับ พออยู่แล้วครับ ลักษณะของมันเกิดครับพี่น้อง ที่ละ ขาขาดครับ โมเป็นหยังครับ เอาไว้มันเกิดไหมครับ จุดนี้ดอกตูมมันครับ สุดยอดเลยครับ ว่าจะสิบ่พอครับ จุดต่อครับว่าสิพอเฮ็ดผึ่งค่าคนเลยเฮ็ดผึ่งแอร์นี่อีกบ่ครับ ครับเฮ็ดผึ่งเขาหน่อยครับ แล้วมาเกิดจังซี่ครับ สุดยอดครับตัดตีทั้งๆครับ แต่อยู่ว่าครับพี่น้องมาไอ จอดรถไว้แล้วก็บ่ได้เพิ่งครับ เพิ่งที่แหละครับเฮ็ดผึ่งดำครับ ฝ่าออกไปหาไกลหลายครับกลับมายังค่อยมาฝอโอ้ยเกือบไปตัวนี่ <laughs> เฮ็ดผึ่งดำครับ ดอกงามขนาดนะครับกำลังพอดีแกงโอ้ใส่อยู่เนี่ยมึงขากวน หาเบิ่งได้หนึ่งมึงก็นะครับ พี่น้องเบิ่งที่ละครับนี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง อยู่ปุ่นอีกดอกหนึ่งครับนี่ที่เริ่มจากนี่ก่อนนะครับ สุดยอดเลยครับ เห็ดผึ่งสาดครับ ดอกนี้งามขนาดเลยครับพี่น้องคือได้ดอกหน่อยนะครับตัดจังสิ นี่ครับ สุดยอดเลย หาเห็ดกะ จนบ่ายเนาะครับพ่อพี่น้อง เอาไป ไกลแห่งครับพ่อพี่น้อง มาสรุปผลงานของเราครับว่าเฮาไหลส่ำใดครับมื้อนี้ ในช่วงพระวาตีเฮ็ดวายนี่ก็ ถือว่าหมานอยู่ดอกเนาะครับส่ำนี้ มื้ออื่นจะเข้าสิเข้าโซนใดยังบ่ทันฮู้อยู่ครับ ติดตามเบิ่งกันบ้างเป็นกำลังใจให้กับจอยนันทองไปเรื่อยนำนี้เด้อครับพ่อพี่น้อง เพื่อเฮ็ดเกิดใหม่เฮาสิได้ฮู้สำหรับผู้อยากมาเก็บเห็ดครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องถ้าข้าเมาใด หรือว่าการกระทำใดที่จ่อยโนนทองได้พลาดพลั้งเว้าออกไปเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องขุ่นข้องหมองใจ จ่อยโนนทองก็ต้องกราบขอโทษไปอย่างสูงด้วยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมจ่อยโนนทองจนจบครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะ เมตตาช่องน้อยๆและโดดเดี่ยวช่องนี้ มักน้ำบอครับพ่อพี่น้องขันมากก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับจ่อยโนนทองนำไปเรื่อยครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิเมตตาช่องน้อยๆและโดดเดี่ยวช่องนี้ สุดท้ายนี่ก็ขอกราบอาราธนาอ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสกลโลกนี้จงมาดลบันดาลประสาทพรให้แก่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของจ่อยโนนทองทุกทุกท่านครับ ถ้าท่านไม่ทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ถ้าท่านไม่สุขก็ขอให้มีสุขยิ่งขึ้นไปปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมมุ่งปรารถนาทำด้วยกันทั่วหน้าอาโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับกราบสวัสดีครับ ก่อนคลิปหน้าครับ